เงาะเงาะ
สวัสดีครับพี่น้องพ่อกับอาวหำแหล่ครับพี่น้องเงาะเงาะเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นลองซิมให้เบิ่งเงาะว่าดู
โอ้หวานหวานหวาน อืม เกากำลังสุก
มารับมามื้อนี้มาสวนเงาะครับ
เงาะกำลังสุก
เงาะกำลังสิสุก
ทุเรียนน่ะกำลังไง
โอ้ ย
ทุเรียนก็กำลังใหญ่
ไปเบิ่งคลิปไส้
ไปย่างลงไปพุ่น
เบิ่งคลิปไส้มีกับปัวกับฮู้แล้วมาสวนผลไม้ เหนื่อยดิ
<laughs> โอ้มันหักตัวนี้
วางลงบางยานี่เด้
โอ้เสียดายมัน
หามาส้มโอแล้วก็มีเด้อ
ส้มโอก็มี ให้ลงไปเบิ่งพี่น้องไปเบิ่งรถมังคุดเพิ่นว่ามังคุดทางใต้ ดินเพิ่นเหมาะเลยพี่น้อง
ยังไปยังมากินไปน้ำเด้อเด้อ
ส้มโอก็มี <laughs> ซิมเบิ่งเด้เพิ่นบอกให้ซิมเนี่ย
เออ
<laughs> ซิมได้ซิมได้
เราจะไปน้องเราสูบน้ำได้
มันอยู่ใกล้หนองว่ะโอ้มันเหมาะ
เพิ่นบ่มีที่เหลือได้บ่จักสะ2-3ไร่บ่พอเพิ่นปลูกแค่2ไร่นี่
<laughs> เอาจาก
พอ10 ไร่ซะนะ
เนาะ10ไร่บ่ไหวสิยาย
เอาแดงๆไหมนางตุ่นก็โอ้
เอาแซ่บพอดีอันนี้เปรี้ยวๆนิดๆ
ทุเงาะเพิ่นก็กำลังสิสุก ปีนี้มันอากาศบ่ดีปานใด
ถ้าส่วนอาจจะเป็นสปก.กับที่นคแถวนี้นะ
โอ้นี่มังคุดนะ นี่ต้นมังคุด
โอ้มันชันลงไป
หาน้ำเลยตัวนี้เนาะ
วันนี้ของเราโอ้จะปลูกทุเรียนนี่ได้ขายเลยติดน้ำไปโอ้แล้วก็
เพิ่นปลูกทุเรียนนำตัวนี้
ทุเรียนก็เต็มที่นี่เด็ก
ทุเรียนพร้อมแซมไปพร้อม ทั้งทุเรียนทั้งผลไม้มีฮอดยางพาราตัวหั่น กรีดฮอดยางพร้อมมาเลยฝนยาย <laughs> ฝน จงจองจอย
แล้วก็ส้นสูงคือกันนี่นะ
เออ
ไม่ปี
บ่ใส่เกือบผ้าใบเข้าไปอยู่ทางรถหลังรถหั่น ลองดู ใส่ มังคุด โอ้มังคุดใกล้สิเบิดแล้วเพิ่นว่าแม่นของเพิ่นตัวนี้อยากบางแน่ล่ะ โอ้มันหนองพี่น้อง มันเหมาะ ตรงมันติดหนองไปเลย โอ้ สุดยอดเลยพื้นที่เรา โอเคครับเรื่องมังคุดพี่น้องโอ้ นี่ได้มังคุดก็ได้ ตุนมาเก็บเอาไหม มีนี่ โอ้ มังคุดเนาะ <laughs> เออมันสิใหญ่ปานนี้พุ่นละมังคุดนี่ เป็นหน่วยอยู่ ต้นนี้ แต่ว่ายังบ่สุกปานใดวะ บ่คือเจ้าของเพิ่นเนาะคันเจ้าของเพิ่นสิบอกสิได้ฮู้ต้นโลดแหล้วนี่ เฮ้ยต้นนี้นะนี่
เป็นยุงนะ
มัน สุกไปคือบ้านนี่มันก็เขียว
เออคือเขียวอยู่ว่ะ
พี่ได้แพงเธอคงหุ่น สุกแล้วน่ะ แต่เดี๋ยวสิได้กิน
เออเพิ่น
งานน่ะ
เด้
โอ้มัน
นี่ หมากสุก
บ่
สุกนี่
ถ้าสีน้ำตาลสุกโลด
น้ำตาลเราสุกเลย ปล่อยอยู่จากบ้านเขา
บัดเขาจะเอาไปขายเฮามันคือม่วงแท้
เอาม่วงตัวมันค้างคืน
เด้
เออนี่ ได้ตัวนี้
จองมากแทง เดี๋ยวเธอจองไว้เธอจองไว้
เอาไปตุน เอาปลายมันคือปลายมันหน่อยนึง
มันคือบ่แล้วเอาซื้อเลยดู
เธอจองไว้
เด้
เออนี่
จะกินหาของเพิ่นเด้อล่ะ
รับผิดชอบเลยจ้า
เรียบร้อยแล้วดิ
อันนี้ซุปอันนี้เพิ่ม
เอาลองแกะ
สดๆจากต้นครับ
อันนี้ต้อง
มึงดูดิ
น้องสดๆจากต้น
อันนั้นไว้ต้องโบมก่อนนี่
แกะยากเลยล่ะเนาะมันสดหลาย
มันสดมันสด
มันบ่นี่ ต้องใส่มีด
แม่น
โอ้แกะยากคักเพื่อจะกิน
มีหากบ่ล่ะ
มีดอก
ถามหามันเฮ็ดหยัง
โอ้ได้การโอ้พอดีพอดีพอดี สดๆจากต้นเลย
ไม่มีมาเลยนะ
โอ้
มันอยากเป็นดัน
เข้าท่าเลยว่ะ
อ๋อมันเป็นดานเนาะ
อ๋อ
อ๋อบ่ปานใด
เด้มันเป็นด่านอยู่หน่อยนึง
มันต้องค้างคืนก่อน
ไปขึ้นถนนแล้วทั้งนั้น
โอ้แซ่บอยู่
ฮะ เขาเจ้ามาลักเอาบ่นี่
เอามาเอาแล้วบ่เอา
มันบ่บ่เงาะ
เออเอามาเอาหมากนี่แหละเอาวางไว้แต่ลืม <laughs> ลืมโอ้ขุดเขาเจ้า ได้การโอ้เบิ่งดินเขาเจ้ามันต่างกับดินเขาเนาะ เป็นคือโนนภูอ่ะ
เอา พี่ผักซิมมาเนี่ย บางคุด เอาเจ้าของสวนมาเป็นแสนเป็นแก้แถวอยู่มันบา
เออเพิ่นก็ไปเอานะมาเก็บให้เขาอยู่
โลเท่าใดมังคุดเรา
บ่สุกปานใดซ้ำ
บ่รู้แต่มันบ่มันไม่แก่
นี่ต้นมันคุดมันขึ้นจะเป็น
เนาะมันอยู่ริมโขงมันสิอยู่ริมน้ำ
เออ
ทิ้งได้ป่ะนี่มันบ่แก่เป็น
กินโล
คำถามว่ามันหล่น
เอาไปบ่มไว้ เด้อสิกินอยู่
โอ้ ไป
มันยังบ่นั่น
ทางไหนล่ะ เฮาบัดนี้ ไปหาเพิ่นบ่
มันเบิ่ง
หาบักลำไยเท่านั้นแหละ
ไปค่ะแล้วทุเรียนนะ
หาบักลำไยเท่านั้นแหล้วเออบักเงาะเท่านั้นแหล้ว
โอ้ทุเรียนเรารอบหน้าได้กินแน่เนี่ย
เออ แตกสดๆอยู่บัดนี้
เดี๋ยวก็จะมาเก็บให้เขาอยู่
โอ้กำลัง เป็นหมากอยู่ เงาะ นี่มาดิ
มันยังมาสุก
ต้นไหนน้ำเจ้าหุ่นวะ ไปน้ำเจ้าหุ่นบ่
ไปบ่ถือต้น
โอ้ยไปบุเถือกมองเนาะ พัก ลงมานีนบ่ไปหาเจ้าหุ่นบ่ ใส่ละต้นมะโคดบาดนี่ โอ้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 เออ <laughs> โอ้ย ไปเอาบักเงาะพุ่นละ
ยุงยุง
ยุงยุง เพิ่นกำลังมาเอาคน
เขาต่อยแล้วบอก
ต่อยย่างมา เออเพิ่นก็ต่อยให้เนาะสิเฮาต่อยเอาซั่นบ่ ก็บ่แม่นแล้วเนาะ เฮาบ่จักอันต้นใดสุกต้นใดบ่สุก
โอ้นี่ต้นนี้นี่นี่ต้นนี้
เออแม่น
นี่นี่แดงแล้วนี่
พุ่นเด้เขาเจ้าไปพุ่นเด้ ไปหาเขาเจ้าพุ่น
พี่พี่พี่มันทำไมง่ายๆวะ
เออ ต้นนี้
มันเป็นบักเงาะอันนั้นบอกเงาะแดงบ่แม่นเงาะโรงเรียนบอก
กำลังสุก แม่นล่ะ โรงเรียนแล้วนี่
มันต้องได้ปีน
มันอันบิดมือคนแล้วเนาะ
เออมันวิทย์มือคน
ป่วยกับมาฮอดก็กินแต่ต้นน้ำตาล หวานดีขนาดนี้เอาเลยครับ หัวเรา
โอ้ยยกแขนบ่ขึ้น แขนจ่อง
พุ่นมองเขาเจ้าไปเอาพุ่น
เข้า
ฝากเสียงหน่อยพุ่น
พี่พี่ต้นนี้เห็นบอกทางเทิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
นี่มันสุก นี่หน่วยอันส้มนี่มันแดงอยู่นี่เนาะต้นนี้ โอ้ยมันฉีดยาฆ่าหญ้าไปอย่างนั้นอะไรเนี่ย
เป็นก็
จะบอกว่า
หมอต้องไปสวนนั่นเนาะหัวหน้าแพง
คักคัก
สวนผู้ใหญ่พี่น้องยายแอลเนี่ยเนาะ ต้นเตี้ยๆหนึ่ง
เออ
ของพระเยโก
ใช่ล่ะเพิ่นเดี๋ยวบังดูซ้อมบังดู
ถ้าอยู่ใส่ต้นใด
ขยางรีบไปทางนั้น
พี่พี่เสียงเขาอยู่พี่
เออเสียงเพิ่นจะเทิงกันแหละ
โอ้ยยุงหลาย
ว้ายส่วนอันนี้ก็ยุ่งหลายแล้วเนาะ
โอ้ยมือเขาไป
หมองเพาะพันธุ์ลุงคักๆได้นี่
ไปโรงเรียนที่เต้แต่ขาเขาจะดับ ไม่ได้ดำยอดอย่างเดียวยุงเกาะ
เขาจะย่างไปทางนั้นแหละตุน เลี้ยวไปทางขวาพุ่น เออเดี๋ยวไปหาเพิ่น
โอ้ยยาฆ่าหญ้าหลายขนาด
ขอคุยเพิ่นนี่ โอ้ สวนเงาะสวนเงาะพี่น้องเงาะ โอ้เป็นดกอยู่แต่ว่ายังบ่สุกปานใดพี่น้อง จากเดือนหนึ่งไป ตึ้งเลยเลยนี่ โอ้ นี่ก็ขึ้นพี่น้อง โอ้เอาเป็นต้นเลยตัวนี้ <laughs> โอ้ ครับ เพิ่นขึ้นสอยเป็นต้นเป็นต้นเลย โอ้ แต่ละคน โมมาเว้ย โอ้ ปีนี้บ่คือปีกายนี่เนาะ
ครับ
ปีกายคักกว่านี้อยู่ปีกายนี่ ปีกายทั้งเครื่องฟ้าลมพร้อมเลยปีกายเนาะ
แม่น
โอ้ย เสียดายว่าซั่น โอ้ เอาลง เอาลงเป็นต้นเลยครับพี่น้อง คันเด็ดเอาลง สอย สอย สอยลงเป็นต้นเป็นงาเลย
เอาไปเสียบไว้พุ่น
โอ้
คือบ่บอกกัน คือบอกให้ไปเก็บยากันยุงให้ไป อ๋อ ให้เอาหน่วยเน่านี่
ต้องใส่ยากันยุงอย่างเดียวเนาะ ชับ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 เลย ซุ้มเขียวก็ยังหลายเนาะ ซุ้มเขียวอะไรเนาะ
แม่น
จักเดือนหนึงพอดีปะ
วันนี้แหละครับ
นอนอยู่เนาะ ซุ้มเขียวนี่ ดกเลย โอเคครับ โอเค เอา เพื่อนจะออกไปข้างนอกถ่ายเพื่อนก่อนพี่น้อง คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่เนาะ คลิปพี่ สวัสดีครับ